I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe.
แม่อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เอ่อ Stranded Deep นะฮะ หรือเปล่าวะ armyghost ดิเออ วันนี้ก็เล่นเกม Stranded Deep part ที่สองกันแล้วนะครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดา นะ รู้สึกว่าจาก part ที่แล้วนี่เราหาของในเรือได้เยอะแยะเลย แม่ นี่ผม ตอนไอ้นี่ผมแอบไปทำมา อ่า เป็นไง จับจับ จับ ทิ้งไปก่อนหิน อ่า โอเค เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วของบนเรือนั้น ต้นยุคค่ายังไม่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราขึ้นนี่ก่อน อื้อหือการขึ้น อือหือเดินมาทะลุมาเฉย อ่ะ ไม่ธรรมดา ปิดให้ด้วยอ่ะ บันไดนี่ผมว่าเป็นอะไรที่ขึ้นอัดติดอะไรวะเนี่ย อือหือ ถ้าขึ้นยากขนาดนี้ไม่ต้องทำมาให้ก็ได้มั้งบันได นี่เป็นอะไร เทป เก็บก่อน โอเค ได้เทปมานะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ เดี๋ยว ไม่ได้ทำอะไรได้วะ ฟิช อันนี้นะ เอ้ย มันทำอะไรได้ เดี๋ยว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  ไม่รู้เหมือนกันนะมาทำอะไรได้ อืมเอาตรงนี้ก่อน น่าจะเกี่ยวอะไรกับปลานี่แหละ เป็นที่เก็บปลาปะวะ ไม่น่าใช่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้โห น้ำ ดวนจี อันนี้ก็แล้ว กินก่อน ปุ๊บ น้ำขึ้นมานิดนึง อ่า เดี๋ยว โอ้โห ขึ้นเลย สูง สูง ป๊อก ป๊อก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น อือหือ อืม อืม ป๊อก เก็บ กินก่อน อ่า ไม่ธรรมดาจริง เกมนี้ เกมนี้ เอฟเฟกต์มันก็สวยดีนะผมว่า แต่โหลดไว เออ มันโคตรดี เป็นไงบ้างครับเอ่อวันสงกรานต์นี้ โอ้โหสุดยอด ผมนี่ก็นั่งอยู่บ้านนั่งอยู่บ้านธรรมดาไอ้นั่งอยู่บ้านเล่นเกม ไม่ได้ไปไหน เนื่องจากข้อห้ามนี่แม่งเยอะเหลือเกินเลยขี้เกียจไปเล่นอ่า โอเค กินให้อิ่ม อ้าวอ้าว อ้าวเฮ้ย ไม้เอ้า เอ้า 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 ไม้หายเฉย โอ้โห อะไร โอ้นี่เพิ่งรู้โอ้โห เมื่อกี้ไปอ่านเอ่ออะไรนะในเน็ตมา อ่า ทำอย่างนี้ครับ ดูดู ปึ๊บ ดู ดูเป็น วันตะเดี๋ยวจิ้มปาก เหมือนกับ อือหือเดี๋ยว โอเค เออ อะไรอยู่วะเนี่ยนี่ปลาแล้วกูทิ้งไว้ไหนวะเมื่อกี้ โอ้ตายละ โอ้ ลืมชิบหาย เอ่อ กล่องเปิดแล้ว โอ้ชิบหายละ ลืม โอ้แล้วใช้ไม้ตั้งเยอะโอ้โห อะไรวะ ลืมไปได้ เฮ้ย เอ้ยนี่ไงเจอละนี่ใช้ทำนี้ครับ ป๊าบ ป๊าบ เก็บปลา เอาขึ้นมานี่โอ้โหหยิบจับสบาย อ่าเหมือนกับที่ไอ้อะไรนะ รับเก็บปลายำไอ้นี่ได้หรือเปล่า เวลาช่องเต็ม หรือยังไงวะมันคืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเอาเอา เอาไว้นี่แหละ ที่เก็บปลาชั่วคราวมา เรือยาง ไม่ใช่ถุงยางเดี๋ยว save ก่อน เดี๋ยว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  save อ่าเพื่อความปลอดภัย แบบเรียลลิตี้เลย เดี๋ยวไปก่อน ไป อืมโอเคผมจะไปทางนู้นนะ ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาด เมื่อกี้ครับผมไปนู่นกลางจะถึงนู่นอยู่แล้วเจอฉลามโอ้โห ทรหดจริงๆอ้าว เจอฉลาม โอ้โห ให้ตาย เอาแบบ เจอแบบสองตัวติดเลย ทำไมบอกว่าเป็นฉลามนี่ นึกว่าปลาท่องโก โอเคครับ โอ้โห นี่มึงมาเยือนถึงบ้าน จะเอาใช่ไหม ฮะ ยูโนะ อืม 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 เดี๋ยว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 ติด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 หินติดหิน อืม delicious เดี๋ยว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  มันครับทำได้ปะวะ ไม่ได้นี่วะ ต้องใช้อีกหรือเปล่า เอา เทปสองอัน มาให้หมด มีอะไรเอามาให้หมด อืม วิธีการสร้างเครื่องยนต์ก็เห็นก็ใช้ ทำอะไรก็ไม่รู้ ทำยังไงวะ โอเค เดี๋ยวผมไปหาวิธีการทำเครื่องยนต์ก่อน อ๋อ ผมรู้แล้วมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งมันขาดคาบิวเนี่ยอ่า เพิ่งรู้ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวต้องใช้วิธีโกงสักนิดนึง อ่า โอเค นับว่าคุ้มค่าคู่ครัวคุณ อืม โอเค อันหนึ่งตัดไว้ ปุ๊บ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  แม่ เห็นแล้วอยากไปทะเล อยากไปเที่ยวพัทยา ที่ที่มีสาวๆ อ่า เอ่อ ไม้หนึ่งสองสี่ อ้าว กินมาทำไมหรอ อ่า โอเค ไม่รู้ละ ตอนนี้ อืม อืม เดี๋ยวไม่ใช่แคมไฟ อ่า อ้าว ยังคราฟไม่ได้ อะไรวะ รู้สึกของมันยังขาดอีกแน่ ตอนที่ผมรู้มานี่ ต้นยุคค่านี่หายากมาก อ้าวกำไม่ใช่ผิด ป๊อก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  ทำไมมันตัด ไม่ โอ้เนี่ยได้ละ กว่าจะได้โอ้โหใช้เวลานาน ป๊อก ป๊อก อือหือโอเค ได้เวลาตัดไม้ โอเคมา โอเควันนี้เราอยู่ในเกาะนี่แหละไม่ไปไหนละขี้เกียจ เจอฉลามทีนี่ท้อเลย อ่าไอ้เนี่ยเจอละ ดึงดึง โอเค แม่เอามานอนตรงนี้นี่ชมวิว จำ นอนได้เฉพาะตอนกลางคืนช่วย เอาถังมาตักน้ำเดี๋ยว เอ้ยเอามาต้ม อืม มันต้องตักอย่างนี้เลยทีเดียว ไฟแช็กไฟแช็ก อ่าไม่ธรรมดาจริง โอเค ปล่อยให้มันเผาอยู่งั้นนะครับ มันผม ปลาตอนแรกกูเอาไว้ตรงนี้นี่หว่าหายไปไหนวะ แล้วกูจำผิด โอ้นี่ไงเจอละ เครื่องเกาะ นี้ทำอะไรดีวะ ปุ๊บ เอ้า จำได้ว่ามีหลายตัว เอ๊ เดี๋ยวเอาปลา ปลามาปิ้งย่าง สไตล์คู่ครัวคุณ มันได้ปะวะเอาลงถัง ปุ๊บปุ๊บถอยมาอีก ลงบักเสร็จแล้ว นี้ไม่ได้ มันไม่ลงถังครับปลา โอ้อะไรวะ เดี๋ยว เอาไหนอย่างนี้ก็ได้ อ่า ทิ้งละ แล้วปลากูยังไม่ได้ เมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะ โอ้โห น้ำเต็ม เจ๊เต้ อ่า วิธีนี้เอาไปใช้ได้ครับ อ่า เดี๋ยวกินก่อน นะ กรอบอร่อยดีจัง โอเคครับ อืม ถังไว้นี่ก่อน แล้วกูจะดับมันยังไงวะเนี่ย โอ้ยตาย เอามะพร้าว มะพร้าวอยู่ไหน หาปูดีกว่า เออ ไม่ได้กินปูมันไม่ได้ มันอยู่ไม่สุข มะม่วงสาม สามลูก โอเค เดี๋ยวเปิดไฟหาก่อน นี่สิเขาเรียกว่าชาวเกาะ อือหือ ไม่ธรรมดาจริงๆ ปึ๊บ เต็มหมดยกเว้นอาหาร เจอ เจอแล้วปู ปู นี่ โอ้โห โอ้โห นี่มาเป็นดง อือหือ มาเป็นดง มีเป็นดง แม่ ไม่ธรรมดาจริงๆ เอากี่ตัว ได้กี่ตัวละ สี่ตัว กินเท่านี้จะอิ่มไหมหนอ แวบ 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 อ้าว กำ อ่า ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงดีๆ อ่า เสียง ตัวนี้โดนไฟป่ะวะ เข้ามาใกล้ไฟหน่อย แม่ ไม่ธรรมดาจริงๆ คืออันนี้ทำอะไรเนี่ย เอ่อ เหลือคาบูไม่มี เราไม่มีคาบู ไม่ได้ครับ ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวท่านรอฟังเสียง รอฟังเสียง อ้าว เสียง Hello อือหือ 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 เป็นไงครับ อ่า ดีเดี๋ยว กินปูอย่างอเด็ด เอาทิ้งเลยก่อน กับ หน้าขาปู แก็บจบจบอื้อหือนี่เป็นไงครับ อ่าไม่ธรรมดาจริงๆครับอ่าสำหรับวิธีนี้นะใช้ได้ใช้ได้จริงใช้ได้จัง เดี๋ยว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 อากาศมันหนาวอยากนอนที่อุ่นๆอ่า โอ้ย กำ นอนที่อุ่นๆอ่านอนก่อน หลับปุ๊บ ตื่นขึ้นมา โอ้โหเช้าอากาศสดใส พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นนี่หว่า ไม่เป็นไรครับ โอเค เอาละครับผมแหมสำหรับใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะก็ กด subscribe นะฮะเพื่อติดตามผลงานต่อไปครับผม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ See you again นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ